สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมผู้ใช้ Facebook ชื่อกลยุทธ์นะครับโดยเอาพระ กริ่งวัดสุทัศน์พิมพ์เขมรน้อย ว่ากันว่าสร้างราวอันนี้ผมดูจากเว็บไซต์เลยนะครับสร้างพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าถึงสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดอ่า ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้อยู่ในอาจารย์ หลายๆท่านที่อยู่ใน ใน Google นะครับ ตรงนี้ ขึ้นราคาไว้ที่ยี่สิบแปดล้านนะครับ อันนี้ผมมาให้ดูสดๆว่า เวลาที่เราได้พระจากข้างนอกเนี่ยความละไม้หรือความเหมือนเนี่ยเหมือนได้ขนาดไหนนะครับใน ในเรื่องของแม่พิมพ์นะครับ พระที่ท่านเห็นนี่จะมีชำรุดอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ผมให้ดู เหมือนจะมีรูแล้วก็มี ใครสักคนเอาออกไปหรือไม่ก็หลุดไปเองไปตามธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นตำหนิพระเพราะว่า เพราะว่าจริงๆแล้วต้องต้องมีมี เขาเรียกอะไรมีอะไรตรงเป็นกริ่งที่เขาจะอุดไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ องค์นี้ก็ไม่มี ลักษณะตูดลักษณะโลหะลักษณะความเก่า พิมพ์ อันนี้ไม่มีไม่มีข้อโต้แย้งนะครับจะไม่มีข้อโต้แย้งเลยเพราะ ว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เกือบล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันยุคเดียวกันแล้วก็เป็น เป็น จัดสร้างหรือมีการจัดสร้างเหมือนกันทุกอย่างจะคล้ายกันหมด จะมีบางคลิปที่มีวิดีโอด้วยแต่ว่าขอเป็นคลิปถัดไปก็แล้วกันเพราะว่าคลิปนี้ ผมเอามาทำให้เพื่อนๆดูสั้นๆก่อนก็จะเห็นว่านี่อันนี้ผมขึ้นหน้าจอไว้นะครับ หน้าจอมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ ปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆใช้เวลานาทีกว่าๆสำหรับคลิปนี้สั้นนิดนึง สวัสดีครับ